สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับอยู่กับเด็ดchเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับนะครับ วันนี้ก็ผมจะใช้ภาษากลางไทยนะครับ ในการทำคลิปคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสาระดีๆนะครับ ก็จะให้ทุกคนเข้าใจกัน ทั่วทุกคนนะครับ นะครับ สาระดีๆวันนี้นะครับสำหรับ ชาว รับจ้างเพาะกล้าดำนา นะครับ หรือว่าจะปลูกนาของตัวเองนะครับ วิธีเพาะกล้า รถดำนานะครับ ใช้กับรถดำนานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะได้กล้าข้าวสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องไปซื้อแกลบดำมานะครับ วิธีซื้อแกลบดำนะครับ ก็ใช้ วิธีเลือกเอานะครับ แกลบดำที่มีคุณภาพเราก็จะได้กล้าข้าวสวยๆแบบนี้แหละครับ แกลบดำที่ไม่มีคุณภาพเมล็ดข้าวก็จะเน่านะครับ ผมก็โดนย้อมแมวมาเหมือนกันนะครับ ย้อมแมว <laughs> เขาเอาแกลบดำที่ไม่มีคุณภาพใส่ให้ผมนะครับ แล้วเขาก็ขายให้ผม ผมก็ บอกคนงานด้วยครับว่าสังเกตดูนะครับ เวลารดน้ำถ้ามันเละๆก็เอาออกเลยบางทีคนงานก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่มีคุณภาพนะครับ เวลาเรารดน้ำแล้วมันจะเละๆนะครับ ตอนที่เราใส่แกลบดำ ลงในถาดเราจะไม่รู้นะครับ ตอนรดน้ำนู่นแหละครับรดน้ำก่อนเพาะกล้านะครับโรยเมล็ดนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เน่าครับนี่ครับ แปลงนี้ก็เสียหายประมาณ ประมาณสิบถาดนะครับ ก็ พอเพียงสำหรับการปลูกนะครับนี่ครับเขาก็จะเละๆแบบนี้ครับ นี่ครับเละๆนะครับนี่เน่าเลยครับนี่ครับ เน่าเขาก็จะไม่ออกนะครับรากเขาพยายามจะวิ่งนะครับ แต่รากเขาวิ่งไม่ได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่า มัน มันแน่นนะครับ ถ้าแกลบดำที่มีคุณภาพเขาจะไม่แน่นนะครับ เขาจะไม่แน่น เขาจะเป็นโพรงให้รากวิ่งได้นะครับ ให้รากกล้าข้าววิ่งได้ แล้วก็มาดูถาดนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ครับ ถาดนี้ก็เละ เน่าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเจอ แกลบที่เละๆนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องซื้อมานะครับ ไม่ต้องซื้อมา เราต้องเลือกแกลบที่มีเป็นเกล็ดสีขาวๆขึ้นด้วยนะครับนี่ครับ ในถาดนี้ก็เละนะครับ เราก็สามารถเก็บ เก็บกล้าที่เสียๆแบบนี้ ไว้ซ่อมนะครับ ไว้ซ่อม มุม มุมแปลงนาได้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นสาระดีๆนะครับ ที่นำมาฝาก พ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรกรด้วยกันนะครับ วิธีเพาะกล้าข้าววิธีเลือก แกลบดำสำหรับ เพาะกล้าข้าว ใช้กับรถดำนานะครับ นี่ครับถ้ามันเละแล้วมันถ้าแกลบไม่ดีนะครับมันเน่าทั้งแถบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็ เพาะใหม่นะครับ ลงแปลงใช้สแลนคุณไว้นะครับ ตัวนี้ไม่เสียสักถาดนะครับ เดินดูแล้วนะครับ ก็จะออกพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกถาดเลยนะครับอันนี้หกไร่นะครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ